สวัสดีครับ ผมจอร์จโตโยต้านะครับ วันนี้กลับมาพบอีกแล้วนะครับ กับคลิปนี้ คลิปนี้เนี่ยพิเศษสุดๆเลย เพราะว่าเรามีคิวสัมภาษณ์พิเศษสุด Exclusive นะครับ กับนักเทควันโดขวัญใจคนไทยณขณะนี้ที่ไปได้เหรียญทองกีฬาโอลิมปิกมา จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
One hour later.
มาถึงโรงแรมโนโวเทลภูคีตราภูเก็ตแล้วนะครับ นี่แอบเห็นข้างหลัง น้องเทนนิส แอบดูแอบดูเห็นเป้าเห็นเป้า อ่า น้องเทนนิสกำลังให้สัมภาษณ์อยู่ เดี๋ยวเราก็จะเป็นคิวถัดไปนะครับ ที่จะให้สัมภาษณ์
One hour later.
ต้องก็ต้องพยายามอดทนต้องทุ่มเทก็ต้องพยายามเต็มที่สุดๆนะได้ความสำเร็จด้วยก็จะให้กำลังใจจริงๆสามารถไทยโลก
One hour later.
สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่ชมพู่จาก Toyota Phuket Motors นะคะ
จอร์จครับผม Toyota Phuket Motors ครับ
ค่ะ วันนี้เราได้โอกาสแบบ Exclusive ม่าก
ใช ตื่นเต้นมาก
เขาบอกว่าตื่นเต้นจริงๆ
ใช่ ตื่นเต้นสุด
อ่าฮะวันนี้เราได้มาเจอน้องเทนนิสตัวจริงๆตัวเป็นๆนะคะ
ๆใช่ ใช่สวัสดีครับ น้องเทนนิสครับ
ค่ะ นักกีฬาเหรียญทองเทควันโดโอลิมปิก เหรียญแรกของประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ของทีมเทควันโดด้วยค่ะ
ของทีมเทควันโด
อ่า
ใช่ค่ะ
ด้วย โอเค เออเป็นไงหายตื่นเต้นหรือยัง แต่พี่ตื่นเต้นแล้วนะตอนนี้ <laughs> น้องหายตื่นเต้นหรือยังคะ
<laughs> เริ่มชินเริ่มหายตื่นเต้นแล้วค่ะ
เริ่มหายตื่นเต้นแล้ว ยังจำจำอาการดีใจที่กระโดดโค้ชกอดโค้ชได้เลยว่า โอ้โหเราตื่นเต้นไปด้วยเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ค่ะ
ไหนลองเล่าให้ให้น้องๆเขาพอสังเขปให้ฟังหน่อยว่า กว่าที่เราจะมาถึงจุดจุดนี้เนี่ย เราผ่านอะไรมาบ้าง
ค่ะ ก่อนที่จะได้เหรียญทองก็คือ มันไม่ได้โรยมาด้วยกลีบกุหลาบเลยค่ะ ทุกอย่างมันแบบยากลำบากมาก กว่าจะติดทีมชาติตั้งแต่เด็กๆ คือเป็นเด็กภาคใต้ก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ พ่อต้องคอยเอาลูกขึ้นไปแข่งที่กรุงเทพเพื่อที่จะได้ประสบการณ์ เพราะว่าที่กรุงเทพมีแมตช์แข่งเยอะแล้วก็บ่อยมาก ส่วนที่ภาคใต้มีแค่สองเดือนครั้งสามเดือนครั้ง
อืม
ซึ่งมันจะทำให้เราแบบไม่ได้มีโอกาสที่จะได้พัฒนาฝีมือหรือว่าเก่งได้เร็วพ่อต้องขับรถไปขับรถกลับให้ลูกแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งคือรถไปพลิกคว่ำที่ชุมพร
อืม
โอ
ค่ะ
อืม
้
ใช่แล้วก็พ่อบอกว่าไม่ได้ต้องไปต้องไปแข่งต่อให้เสร็จก็คือแบบครั้งนั้นก็คือแบบเหมือนสอนให้หนูไม่ยอมแพ้ตั้งแต่เด็กๆค่ะ
อ่า
อืม
ก็คือแบบว่ายังยังทำได้ก็ยังอยากให้ทำจนสุดความสามารถที่คนคนหนึ่งจะทำได้ค่ะ
ครับ ครับ
โอ้ เด็กๆฟังไว้นะลูก
โอ้
ทำให้สุดความสามารถนะคะ
นะ ใช่
ได้พี่แอบไปทราบมาว่า คุณพ่อต้องนั่งรถทัวร์แอบไปหาลูกทุกอาทิตย์เลยเหรอ สุราษฎร์กรุงเทพ
ใช่ใช่ค่ะ พ่อ คือแบบว่าบ้านอยู่ที่สุราษฎร์แล้วไปเก็บตัวที่กรุงเทพต้องไปเข้าแคมป์ที่โรงยิมที่กกทอะค่ะแล้วพ่อก็ไม่มีที่พักที่นู่นก็แบบว่าไปนั่งรถไปเจอตอนเช้าตอนเย็นนั่งรถกลับมาทำงานแบบว่าไปได้แค่แค่วันเดียวอะไรแบบเนี้ยไปเพื่อไปเจอหน้าลูกแค่แป๊บเดียวส่วนพอโตโตขึ้นแล้วค่ะหนูไปเก็บตัวพ่อแอบตามไปดู
โห โอ้
<laughs> แบบว่าแอบแบบเอือ <laughs> เพราะว่าโค้ชโค้ชแบบว่าค่อนข้าง strict เพราะว่าไม่อยากให้เจอครอบครัวเพราะว่าแบบว่าอยากให้น้องโฟกัสใช่พ่อแบบแอบไปเจอแบบ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ไม่บอกแบบแอบไปดูแล้วก็แบบส่งรูปมาในไลน์ว่าเออมาหาลูกนะ
เออ ได้เห็นเห็นว่าโค้ชเชเคยบอกว่ากลัวลูกเสียสมาธิ
<laughs> ใช่ค่ะเพราะว่าพ่อแบบว่าแบบคิดถึงลูกอะเข้าใจว่าแบบ ใกล้ชิดอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ก็ขำพ่อเลยนะคะ
ครับผม
ในในเวลาที่เราทุ่มเทเนาะมีคนข้างหลังที่ก็ทุ่มเทไปกับเราด้วยเพราะฉะนั้นความสำเร็จครั้งนี้อยากให้พูดถึงคุณพ่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้วยนิดนึงค่ะเพื่อเป็นตัวอย่างให้น้องๆ
ค่ะพ่อก็เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังหนูตั้งแต่หนูยังเด็กค่ะคอยให้กำลังใจแล้วก็อยู่เคียงข้างหนูมาตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็หนูไม่ได้เกิดขึ้นมาแล้วเก่งแล้วประสบความสำเร็จเลยค่ะพ่อก็คอยคอยชี้นำแล้วก็ดึงหนูกลับมาในทางที่ดีแล้วก็ให้หนูกลับมาเล่นต่อเพราะตอนแรกก็เกือบจะเลิกเล่นไปแล้วแต่กลับมาได้ก็เพราะว่าพ่อค่ะ
โอ้
โอ้
ขอเดี๋ยวนะพอดีมี
น้องๆ
Exclusive อีกท่านหนึ่ง
Exclusive อีกท่านหนึ่งอ๋อ
พี่เล็กค่ะพี่เล็กพี่เล็กอย่าเดินผ่านค่ะ
พี่เล็กครับเชิญพี่เล็กด้วย
พี่เล็กค่ะเราได้ยินเสียงพี่เล็กบรรยายตลอดทุกแมตช์เลย
อ๋อเปิดฟัง พี่เล็กสวัสดีครับพี่เล็กชนาธิปซ้อนขำนะครับผมอ่า
พี่เล็กค่ะอ่า อดีตนักกีฬาเทควันโด
นักกีฬาเหรียญทองแดงเทควันโดใช่
เหรียญทองแดงโอลิมปิก
ค่ะใช่ค่ะ
โอ
ปี สอ้งพันสิบสอง ใช่ไหมครับที่อังกฤษเนาะโอเค
ค่ะ ค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวพอมาถึงตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์พี่เล็กด้วย
ค่ะค่ะ
ว่าเป็นยังไงคะตอนนี้หลังจากที่ได้เหรียญทองแดงโอลิมปิกมาแล้วเนี่ยวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็วันนี้ถือว่าต้องขอบคุณน้องเทนนิสด้วยค่ะเพราะว่าเคยบอกน้องไว้ว่าจริงๆเป็นความฝันของนักกีฬาทุกคนเลยคือการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกนะคะแล้วก็ครั้งหนึ่งเราได้มีโอกาสแข่งขันแล้วครั้งนี้คือเราก็ฝากความฝันแล้วก็เราก็ช่วยเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันค่ะที่ส่งกำลังใจแรงเชียร์แล้วก็ช่วยให้น้องสามารถทำได้สำเร็จก็ครั้งนี้ก็ยินดีด้วยเพราะว่าน้องสามารถทำได้แล้วก็ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจให้กับคนไทยทั้งประเทศค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะที่วันนี้เราได้เห็นเหรียญทองกีฬาเทควันโดในการแข่งขันโอลิมปิกเกมค่ะ
เราเราเรามีแอบเมาส์
ค่ะ
ตอนเราตอนเราดูคลิปดูดูดูเสียงพี่เล็กดีใจมาก
เสียงหลงเสียงลงเสียงลงค่ะเสียงลง
ลุ้นแบบว่า ลืมลืมทุกอย่างไปหมดเลยอุ้ย
ใช่ใช่มันมันตื่นเต้นคือจริงๆด้วยด้วยการที่ เราต้องบรรยายด้วยแล้วตอนนั้นคือเราเชียร์อยู่ในใจด้วยว่าเรา
เราต้องได้
มันวินาทีเราตื่นเต้นด้วยเป็นความรู้สึกแบบก็เลยมันหลุดจังหวะเชียร์มาบ้างก็ก็มีจังหวะเสียงหลงคือตอนนั้นมันเป็นช่วงบีบหัวใจค่ะ
โอ้โหเข้าใจเลย
พูดได้ว่าเราไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้เราก็เลยบอกว่าตอนช็อตสุดท้ายเนี่ยตอนนั้นความหวังคือเราเห็นจังหวะแล้วคือเราเราซ้อมด้วยกันมาเราเห็นน้องซ้อมอะไรเงี้ยก็คาดหวังว่ามันยังมีเวลาทุกครั้งที่คะแนนตามอะไรเงี้ยเราเชื่อว่าเขาทำจนวินาทีสุดท้ายแน่นอนค่ะ
เอ่อพูดถึงช็อตสุดท้าย
ค่ะ
คำถามนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์ทั้งโค้ชเล็กแล้วก็น้องเทนนิส
ค่ะ ค่ะ
เจาะไปที่สี่วิสุดท้ายที่ได้มาสองแต้มจนเรา
สีสุดท้ายใช่
ค่ะ
ชนะ
อืม
ขอถามตัวคนที่อยู่ในสนามก่อนน้องเทนนิสก่อนว่าตอนนั้นน่ะที่เราไปเราตามคะแนนเขาอยู่อะ
ค่ะ ค่ะ
เราคิดอะไรอยู่ในเหลือแค่สิบกว่าวิสุดท้ายแล้วเนี่ย
ค่ะหนูก็ยังใจเย็นอยู่ไม่ว่าจะเหลือกี่วิหนูก็บอกตัวเองเสมอว่ายังมีเวลาใจเย็นๆแล้วหนูก็แบบบอกคนดูด้วยแล้วกันว่าใจเย็นๆ
ค่ะ <laughs> ควรรู้
<laughs> ก็มันยังมีเวลาเหลืออยู่ทุกคนต้องใจเย็นๆนะคะ
แต่ทุกคนตื่นเต้นมากเลยนะตอนนั้น
ใช่
สาบานค่ะว่าตอนนั้นไม่ค่ะ ที่ คือด้วยความที่เราดูดูกันดูลูกๆมาตลอดลุ้นไปกับน้องเขาด้วย
ค่ะ
ค่ะ
โค้ชล่ะคะแล้วก็เป็นทั้งโค้ชแล้วก็ผู้บรรยายในแมตช์นั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอความรู้สึกตอนนั้นหน่อยค่ะว่าตอนสี่วิสุดท้ายและคะแนนสำคัญจนได้เหรียญทองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โค้ชคิดอะไรอยู่คะ
ตอนนั้นคิดในใจว่ายังทำได้มีเวลาแล้วคือสุดท้ายคือเราลุ้นจังหวะที่เขาจะออกอาวุธอย่างเงี้ยค่ะเราลุ้นว่าให้มันเข้าจังหวะแล้วเป็นคะแนนคือเราคิดว่าหนึ่งวิก็มีโอกาสแต่น้องคือยังพยายามทุกวินาทีที่เหลือสี่วิก็จริงแล้วเราก็รู้สึกว่ามันบีบคั้นหัวใจมากคือแบบเราเก็บไว้ว่าเฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสุดท้ายคือถ้าเป็นกองเชียร์เอาง่ายๆสไตล์กองเชียร์คือเฮ้ยนิดเดียวคือเราเชียร์อยู่มันก็เลยกลายเป็นเสียงหลงในช่วงจังหวะนั้นขึ้นมาเราก็พยายามที่จะแสดงความรู้สึกในช่วงการ
โอ้ โอ้
เชียร์น้องเป็นคิดว่าตรงตอนนั้นทุกคนเป็นเหมือนเรา
เหมือนกัน
เขาเลยไม่อาจจะไม่ได้รู้สึกแต่ถ้าได้เห็นย้อนหลังก็อาจจะตกใจได้แต่ว่าถ้าตอนเวลานี้ไม่มีใครคิดถึง
ใช่ใช่ ใช่
ค่ะ
สาบานว่ากลับไปดูสี่อีกสี่ห้ารอบแล้วอยากแอบบอกว่าน้ำตาแอบซึมทุกครั้ง
ค่ะ
ใช่
เลยในตอน
ค่ะ
ใช่
วินาทีตรงนั้น
ค่ะ
ได้ค่ะวันนี้เราได้เวลาแบบ exclusive นะเวลาไม่
อ่าใช่
ค่ะค่ะ
เยอะมาก
ครับ
ยังไงแล้วก่อนน้องๆมีคำถามมาถามนักกีฬาทีมชาตินักกีฬาโอลิมปิก
ค่ะ
แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยอยาก ให้พูดกับน้องๆตัวแทนนักกีฬาตรงนี้ว่าเขาจะต้องเตรียมตัวเองกันยังไงที่จะมาอยู่จุดนี้
ค่ะ
อ่ะขอเป็นโค้ชก่อนได้ค่ะ
อ๋อค่ะก็อยากให้น้องๆมีความตั้งใจนะคะในการฝึกซ้อมแล้วก็มุ่งมั่นทุ่มเท วางเป้าหมายของการแข่งขันให้ได้แล้วก็เดินตามเส้นทางที่น้องฝันไว้หรือว่าคาดหวังนะคะเชื่อว่าทุกความพยายามย่อมมีความสำเร็จตามมาดังนั้นก็เหนื่อยหน่อยท้อก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะก็ให้สู้ต่อไปแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมพัฒนาฝีมือตัวเองแพ้ได้ แต่ต้องไม่ยอมแพ้ค่ะก็ขอให้สู้ๆ
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดใช่ไหมพี่ได้ยินว่าโค้ชเชพูดแบบคำนี้บ่อยๆอ่ะน้องเทนนิสบ้างละลูกช่วยบอก
ใช่ค่ะ ได้
น้อง
ค่ะ
น้องๆของเราดูซิว่าเขาจะไปต่อยังไง
ก็ตอนนี้ก็แบบมีโควิดอยู่อาจจะยังไม่ได้กลับไปฝึกซ้อมหรือว่ามีแข่งขันค่ะ ก็อย่าเพิ่งท้อก็อยากให้ทำต่อไปเรื่อยๆอยู่บ้านก็แบบว่าลุกขึ้นมาวิ่งหรือว่าออกกำลังกายที่บ้านได้ แล้วก็อยากจะบอกว่าพี่แล้วก็แบบพี่เล็กก็เป็นคนภาคใต้แบบเราทำได้ทุกคนคือแบบอยากเป็นกำลังใจให้น้องสู้ แล้วก็อยากให้แบบว่ามาติดทีมชาติเหมือนพวกพี่ค่ะ ก็จะรออยู่ข้างในคนเล็กก็รอโค้ชอยู่ข้างล่าง
เราเป็นโค้ชต่อใช่
ค่ะ
ใช่แล้วก็อยากให้เชื่อตัวเองว่าเราทำได้ค่ะ
ไหม
ค่ะ
ค่ะแล้วตอนแล้วแล้วหลังจากนี้ล่ะคะเรามาถึงจุดสูงสุดของความเป็นนักกีฬาแล้วคือเหรียญ
ได้
ค่ะ
ทองโอลิมปิก
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อเทนนิสวางแผนชีวิตและอนาคตของตัวเองหลังจากนี้ เป็นยังไงต่อคะ
ค่ะ ก็หลังจากนี้ก็จะกลับไปทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมเหมือนเดิมค่ะ ก็จะบอกว่าไม่ได้หยุดเพียงแค่เหรียญทองโอลิมปิกเพียงเท่านี้แน่นอนค่ะ ก็จะทำต่อทำต่อแล้วก็รีบลืมผลงานที่ทำมาในวันนี้เพื่อ reset เข้าไปแข่งขันใหม่ค่ะ ก็จะทำให้เต็มที่สุดความสามารถเหมือนเดิมค่ะ
โอเคค่ะถ้ายังไงแล้วเด็กน้อยห้าคนนี้วันนี้เขาบอกว่าเขามีคำถามเขาเตรียมกันมาจากบ้าน
ค่ะ
ว่าถ้ามาเจอพี่เทนนิสกับพี่เล็กตัวเป็นๆตัวเป็นๆเนาะเขามีคำถามอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเพื่อเป็นวิทยาทาน
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเอาน้องปาล์มก่อนน้องปาล์มก่อนลูก น้องปาล์มอยากถามอะไรพี่เล็กไหมหรือว่าพี่เทนนิสไหมคะ
ถาม อยากถามพี่เทนนิสครับ ว่า ความรู้สึกแรกหลังจากที่ได้เหรียญทองพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ เพราะว่ากว่าจะผ่านมาถึงวันที่ได้เหรียญทองคือน้ำตาไหลทุกวันซ้อมหนักมากเกือบจะตายแล้วแบบพี่ซ้อมกับผู้ชายด้วย ต้องแบบโดนโดนกระทืบโดนเตะกันทุกวันอะไรแบบนี้แล้ววันนี้ก็แบบทำได้ก็ดีใจมากๆ แล้วก็พอรู้ว่าค่ำคืนนั้นทุกคนน้องๆทุกคนเชียร์กันเยอะมากคือแบบมันตื้นตันแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนเล็กๆสิ่งเล็กๆที่ทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มในวันนั้นค่ะ
โอเคค่ะอ่ะไหมแก้วค่ะลูก
อ่าอยากถามพี่เทนนิสค่ะว่าเวลาลงแข่งมีเคล็ดลับการลดน้ำหนักเร่งด่วนยังไงบ้างอะค่ะ
อ่า
อ๋อ
คำถามยอดฮิตของนักกีฬาเทควันโดนะคะแล้วก็ประสบการณ์ตรง
ถ้าค่ะ ค่ะ ถ้าคำว่าเร่งด่วนนี่คือมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีสำหรับการเป็นนักกีฬาสักเท่าไหร่พี่คิดว่าเราควรจะให้เวลาในการลดน้ำหนักกับตัวเองเยอะๆหน่อยไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนหรือสองเดือนแบบค่อยๆลดไม่ใช่แบบใส่ชุดลดน้ำหนักทีลดสองโลแล้วก็กลับไปกินอีกแล้วก็มาวิ่งใหม่อะไรแบบนี้ค่ะก็อยากให้ค่อยๆคุมแล้วก็ค่อยๆลดดีกว่าเพื่อที่จะมีแรงในตอนแข่งค่ะ
คนอื่นล่ะลูกมีใครอีกไหมน้องซีอยากถามไหมคะน้องซีอยากถามอ่ะน้องซีถามใครถามพี่เทนนิสหรือถามโค้ชเล็ก
ก็ อยาก เอ่อพี่เทนนิสค่ะ
พี่เทนนิสอ่ะ
ก็อยากถามว่าเอ่อตอนที่ก่อนที่จะไปแข่งอะค่ะพี่มีการเตรียมตัวหรือเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ค่ะเตรียมความพร้อมก็ ซ้อมสามเวลาต่อวันก็คือแบบตอนเช้าจะเป็นโปรแกรมวิ่งแล้วก็เอ่อ ฝึกฝึกร่างกายแบบว่าความแข็งแรงพวก plank พวกซิทอัพอะไรแบบเนี้ยก็โปรแกรมคนเล็กค่ะ <laughs> คนเล็กนิดเดียวมาถึงก็จะแบบนี้ค่ะนิดเดียว <laughs> เพิ่งเริ่มนะคะ
ค่ะเพิ่งเริ่มค่ะ
<laughs> แล้วก็ตอนกลางวันก็จะเป็นเล่น weight ฟิตเนสค่ะส่วนตอนเย็นจะเป็นเตะเป้าเข้าคู่เทคนิคเทควันโดแบบนี้ทุกวันค่ะ
เกิดสองคนนี้ล่ะ นอกจากคนเล็กที่บอกว่าเป็นตัวจริงไหม คนนี้มีอะไรไหม คนนี้เป็นนักกีฬาเยาวชนน้องใหม่ น้องใหม่มีอะไรถามไหมคะ
ค่ะ
อยากถามพี่เทนนิสว่า พี่มีกำลังใจ แบบ ให้กำลังใจตัวเองยังไงคะเวลาแบบเหนื่อยกับท้อค่ะ
ค่ะกำลังใจที่บอกกับตัวเองเหมือนก็พยายามตั้งเป้าหมายของตัวเองไว้แบบสมมติว่าพี่ตั้งเป้าหมายก็คือแบบว่าอยากได้เหรียญทองโอลิมปิกค่ะพี่ก็บอกกับตัวเองทุกวันว่าเราอยากทำมันให้ได้ก็พยายามอดทนทุ่มเทตอนที่เหนื่อยก็บอกว่า
รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วจะจบแล้ว
เหนื่อยแค่นี้ไม่ตายหรอกแบบพูดกับตัวเองว่าก็แค่เหนื่อยเดี๋ยวนอนพักก็หายค่ะ
โอเคค่ะ สำหรับเวลา Exclusive ของเราน่าจะต้องหมดลงแล้ว
ใช่
เพราะว่าน้องๆยังไม่ได้ทานข้าวเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่
พี่ในตัวแทน Toyota Phuket Motors แล้วก็ตัวแทนนักกีฬานะคะ ขอขอบคุณทั้งโค้ชเล็กที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหรียญทองโอลิมปิกเหรียญนี้ แล้วก็ขอบคุณน้องเทนนิสมากๆที่
ครับขอบคุณนะครับ
ทำให้คนไทยทั้งประเทศมีรอยยิ้มและมี
มีความสุขอ่า
มีความสุขในเวลาที่เรากำลังเหนื่อยยากใน่ทุกๆอย่างนะคะ
ใช
เอ่อขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ